เปลี่ยนบรรยากาศเป็นเรื่องราวน่ายินดีกันบ้างดีกว่านะครับ โอ้โห พี่ซีพี่เอมี่นี่ดังไปรับรางวัลถึงต่างประเทศเลยพี่
ไม่ธรรมดาแหละคู่นี้เขาไม่ธรรมดา
Now You See Me หรือก็ชื่อรายการเต็มๆเนี่ย Now You See Amy อะนะ
ครับ
อ่ะไล่ถึงรางวัลนี้ดีกว่าครับ รางวัลอันทรงเกียรติระดับเอเชีย Hall of Fame in Singapore Awards 2024 ครับ จัดโดย Win Win PR Plus Singapore นะครับ จะจัดขึ้นในวันที่ 24 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ที่ Ritz Carlton เลยนะ มิเลเนียสิงคโปร์นะครับ ก็ที่ประเทศสิงคโปร์นี่แหละ งานนี้เนี่ยมีทั้งนักธุรกิจคนดังอินฟลูเอนเซอร์ทั้งชาวไทยชาวต่างชาติมาร่วมรับรางวัลมากมาย ต้องแสดงความยินดีกับ Now You See Me หรือ Now You See Amy นะครับ ได้รับรางวัล Entertainment Influence Hall of Fame ครั้งนี้ซีศิวัฒน์แล้วก็พี่เอมี่กลิ่นประทุมของเราเดินทางไปรับรางวัลด้วยตัวเองเลยนะ ความรู้สึกกำลังจะไปแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับพี่ เชิญครับ
Now you see me
Now You See Me นะคะ ก็เป็นรางวัลชื่อ HOFS Award นะคะ ซึ่งเป็น House of Quality อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่า Hall of Fame in Singapore เขาก็จะเป็นแบบว่าคัดมาแบบเหมือนเราเป็น influencer ที่มีชื่อเสียงที่กำลังฮอตฮิตอยู่นะคะ แล้วก็มี quality มีคุณภาพ ทะเลาะกันอย่างมีคุณภาพ
ใช่ ไม่น่าเชื่อดูดิ ผัวเมียตีกันจนได้รางวัลน่ะ บ้าหรือเปล่า
ก็เป็นกำลังใจเนาะอะไรอย่างเงี้ยสำหรับทีมงานด้วย เพราะว่าคอนเทนต์แต่ละอันที่เราเอาออกมาตอนแรกอะเราไม่ใช่ว่าแบบอยู่ๆก็ทำอะไรก็ได้เนาะเราก็ต้องคิดด้วยว่าเฮ้ยคนดูอะชอบอะไร แล้วต้องไม่ขัดกับเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เราก็ไม่ค่อยได้วางแผนอะไรหรอกเรียลิตี้ของเราสองคนอะคือ real จริง ๆ
ก็ขอบคุณแหละ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณสำหรับรางวัลนี้ ก็ยังไงก็สำหรับท่านที่ติดตามเราก็ติดตามต่อไปนะครับ เราก็จะเป็นผัวเมียกันแบบนี้แหละครับ ไปยาวๆ ก็ถือว่าเติบโตมาด้วยกันจริงก็คือทุกครั้งที่คุณทุกครั้งที่ย่อยง่ายๆครับไม่มีอะไรเป็นชีวิตของเราสองคนก็จะเป็น now you see Amy อยู่ด้วยกัน
สนุกสนานทุก EP เป็นตัวเองมาก ๆ เลยและสำคัญกว่านั้นคือสวยหล่อในจอคือการแสดงแต่ชีวิตจริงเขาน่ารักมาก ๆ เลย แล้วก็พาไปกินพาไปเที่ยวตามรอยได้นะ Now you see me ค่ะ แสดงความยินดีด้วยนะคะ
จริง ๆ ครับ ชอบที่เวลาพี่บี้เขาบอกว่าอีอะอีอะกันนะ
เวลาเขาต่อสู้กันชอบชอบชอบ
<laughs> สนุกดีอ่ะ <laughs> นะครับ เอามาอีกหลาย ๆ EP เลยครับพี่
ครับผม